วันนี้ก็อยู่กับjedi channel ที่จะมาเล่น Powerpuff girl exe ในโทรศัพท์นะฮะหลังจากที่ถ้าเป็นในคอมแล้วก็พอใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นในลองเล่นในโทรศัพท์ ในสักครั้งหนึ่งนะ จะลองมาเล่นดูนะ ก็ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดรอ ก็ดาวน์โหลดรอเลยก็รอดาวน์โหลดเลยครับ ใครเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามฮะที่จะมาลองเล่นในโทรศัพท์ดู เพราะว่า ถ้าไปเล่นในคอมแล้วมันจะ มันก็ยังได้อยู่แต่ว่า ดาวน์โหลดไฟล์นี่ลองอันนี้ดูนะ แล้วกดไฟล์เลย แล้วเข้าไฟล์เลย แล้วก็ไฟล์รอครับเอาอีก4 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรารอนะ นี่ครับรอนะครับ รอไว้ก่อนนะครับ คลิปจะเดี๋ยวจะคลิปไปจะยาวยาวๆน่าจะลงคลิปยาวๆอยู่ครับ ที่ไทยบอกอะไรเนี่ย น่าจะลงคลิป ยาวๆยาวๆแน่นอนครับ น่าจะลงคลิปยาวๆเลยครับ เราลงคลิปยาวๆนะ โอเค อีก54วินะครับ51อีกวินาทีนะ เจได้บอกอะไรเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้เขาเล่นนะฮะกับ Bubble Girl กับ Bubbles นะฮะ อีกยีลองเล่นดูครับ เพราะว่าจะได้ลองเล่นมัน สนุกน่าจะได้ลองมาเล่นดูในคอม ในคอมน่าจะง่ายกว่าในการเล่น แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์น่าจะดีนะโทรศัพท์อะ โอเคครับ เรากดเข้าไป เปิดไฟกับเปิดไฟไม่ได้ แต่เปิดไฟไม่ได้ ผมคิดว่า ลองไปโหลดใหม่ดีกว่าคอมไปเปิดใหม่ดีกว่าเปิดในคอมดีกว่า แต่กลับเปิดไฟไม่ได้เฉย ลองกดเข้า นี่ดูก่อน น่าจะได้ติดตั้งได้นะถ้าเป็น ไม่ได้ คอมไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลย ในคอมไม่ได้ ฟรีไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เลยครับ ใช้อะไรไม่ได้เลยครับ ใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะลองเปิดอีกสัก อันสิ B G ไทบอกอะไร นี่ครับ กดเลย หรือว่ากดใส่ลิงก์กดลิงก์ก็ได้นะ กดลิงก์ก็ได้นะครับ กดลิงก์เลย มีเกมนะ โอ้โหคอม ดาวน์โหลดไม่ได้ครับ คอมดาวน์โหลดไม่ได้แล้วดาวน์โหลดไม่ได้ครับ ไฟล์ไม่ค่อยดีครับ ไฟล์ นึกเหมือนผมจะดาวน์โหลดไม่ได้อะโอเค โอเค ดาวน์โหลดแล้วครับ จะดาวน์โหลดจะนานอยู่แหละ จะได้เล่นหรือเปล่าครับ วันนี้จะได้เล่นหรือเปล่าครับ E โอเค ลองเข้าไปดู โอเคก็กำลังโหลดนะครับ ในแอปโหลดเว็บนะฮะกำลังโหลดแอปนะครับ ในโทรศัพท์มันจะช้ากว่าคอมนะคะเพราะว่าคอมมันแค่แป๊บเดียวก็เล่นนะครับแป๊บเดียวโหลดแค่แป๊บโหลดแค่แป๊บเดียว คอมก็ได้เล่นนะครับ คอมก็ได้เล่นในคอมนะครับ รอมัน อีกนานอีกนานครับกว่าจะ ได้เล่นแน่นอนครับ1 วิ1 นาทีโอเค โอ้โหอีก51 วิเดี๋ยวเราจะได้เล่นแล้วแหละ เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้แน่นอนครับ อีกนะอีกนานครับกว่าจะได้เล่นครับ แปลกโอเค เปิดได้แล้ว เปิดไฟได้ไหม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ครับอันนี้เราเข้าไม่ได้ครับ OEE เราเข้าไม่ได้แน่นอนเราเข้าไม่ได้ครับ ไฟล์เข้าไม่ได้ครับ OEE ก็อันนี้วิธีนี้ไม่สำเร็จนะฮะ วิธีนี้ไม่สำเร็จเพราะมันดาวน์โหลดไม่ได้ครับ ขอโทษด้วยกันแต่ว่าอยากลองโหลดดูครับ มันน่าจะเหตุนั้นสาเหตุน่าเกิดจากเครื่องโทรศัพท์น่าจะเก่าก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเป็นโทรศัพท์มันจะไม่สามารถโหลดได้ แต่ผมคิดว่าน่าเป็นโทรศัพท์เก่าๆแน่นอนครับ น่าจะเป็นโทรศัพท์เก่าๆแน่นอนครับเพราะมันเก่าแล้วครับ ซื้อมา2 ปีแล้วครับอันนี้ ก็เลยโหลดไม่ได้ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้ในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะฮะ แค่เป็นแค่วิดีโอ ก็อันนี้ก็อยากอันนี้ทำเนี่ยเพราะว่าอยากลองทำดูฮะ ก็บ๊ายบาย